อืม มีบวกเลยมีบวกเลย
บ่ทันได้มีนะฮะ
ก็เขียนบวกแล้วรถ โอ้ยของไฟมันออกมานี่ฮะเอา
มาโซนทางพุ่นนำ
มาเอาอีกวันนี้
ไม่ได้ถามเราได้เอาแต่ว่าเราสิมาเที่ยวส่ง
บอกจะจะเอาอีกอยู่วะ
มาเที่ยวส่ง
ใส่เอาคู่เป้ามาด้วย เอาเอาคู่เป้ามาให้แน่
จะต่อไฟกันนะฮะยัดบ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพอจะสั่งไว้
ถุงถุงถุง พุท
ทางไหน
ยังหลายคนได้ยังบ่ออกมา
ยังหลายตันอยู่ครับ
ฝนตกแห้งเมื่อคืนน้ำละออกคักเนาะ
มันแดดเนี่ย
เดี๋ยวแก้สั่งตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันตาย
ต้องใส่ตะข่ายสีเขียวๆสีน้ำเงิน ตอนนี้กำลังคึกคักค่ะ กำลังคึกคักตอนนี้ ซื้อขายขี่กระเดือนกันจักแม่ค้าจักหยังเต็มเลย
จากกับข้าวกับน้ำ
เออจักกับข้าวกับน้ำ <laughs> รายได้สะพัดมื้อนี้นะ <laughs> สงสัยสิได้มื้อละคนละสองพันหรือสามพันบาทพูนราคานี้ แต่ละคนเนาะค่ะมักซื้อขายขี่กระเดือนกันเนาะเพิ่นเป็นแม่ค้าค่ะมีแม่ค้ามาจากสกลนครเนาะค่ะ มารับซื้อขี้ไส้เดือน ฝนตกแห้ง พิษของยางิเข่าเมื่อคืนเนาะ ก็เลย ขี่กระเดือนมันก็เลยออกหลายค่ะแถวเลาะเลาะทาของนี่มันจะมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะโอ้ยตัวนี้มาแล้วนี่ มาแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆมาเอาแม่ตัวนี้นะตาที เอ้ยตัวนั้นนั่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 นเหยียบแล้วนั่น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 เก็บเอานะแม่เก็บเอานะแม่
สองตัวมัน
คุณนาค่ะ คึกคักมื้อนี้ ขายไส้เดือนกันเด้อจ้าเด้อ
มาจะเชื่อไม่เท่า
ฮะ
ยังมาอยู่
เว้ยบ่แม่นเพิ่นสิเมื่อปะหรอบ่
สดหมดเลย
ไม่ไม่ อันนี้ก็เป็นรายได้เข้าชุมชนเนาะค่ะ ชุมชนบ้านหนองเดินท่าจังหวัดบึงกาฬเด้อค่ะเด้อ บ่ได้กรีดยางมื้อนี้เขาเจ้าก็ไปเก็บไส้เดือนมาขายกัน เบิ่งมันไต่มาแล้วนี่ เบิ่งบรรยากาศเศร้าๆเนาะค่ะ บ่ได้รับได้นอนเมื่อคืนนี่ตั้งแต่หกทุ่มฝนตกแล้วแม่นลุกขึ้นล้น
ไปได้งูเห่าก็มาขายเด้อ
<laughs> งูเห่ากระรับซื้อคือกันวะ
ก็ไปเอาไก่แท้เขาจะมีภาษาเนี่ยก็มี
โอ้ยหมูข้าวตัวใหญ่เลยหมูข้าว
บวกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ
เอามาเมื่อกี้ได้อันเจ็ดโล
โอ้ยยายแหล่มื้อนั้นเราได้หลายได้แหละเนาะเราได้สามสามพันปลายพุ่นเด้อเราขาย
ได้ร้อย
ได้ร้อยกว่าโลเออ
เจ็ด เจ็ดแปด
รายได้ดีหลายเออ
แปดสิบสอง
มื้อนี้ยังเท่าใดมื้อนี้ยังบ่ได้อันนั้นกัน
ได้ห้าสิบเก้าโล
โอ้มื้อนี้ได้ห้าสิบเก้ามื้อนั้นเราได้ร้อยกว่าโลเนาะแสดงมื้อนี้บ่ค่อยออกปานใดนี่ เลี้ยงจำปั๊มอยู่ค่ะ ไส้เดือนจ้ะไส้เดือน บรรยากาศเนาะค่ะบรรยากาศซื้อขายขี่กระเดือนกันจังหวัดบึงกาฬเด้อค่ะเด้อ คึกคักเนาะค่ะมื้อนี้ รายได้สะพัดกัน เงินสะพัด
สำรานสำราน
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาอีกรอบหนึ่ง อีกหนึ่งรอบได้นี่รอบเดียวบ่พอ เพิ่นต้องเฝ้าเมื่อยามมันตาย
จากโล
ยี่สิบ
ขี้ดินเพิ่นบ่เอาแล้ววะเนาะ
อืม
เอาแต่อันขี้กระเดือน
เก้าแต่กระซาว
โอ้เต็มเต็มทางนี่เศร้าโลบ่นี้ อืม หกสิบโลก็ โอ้พันกว่าบาทเนาะมื้อนี้เนาะ บ่แม่นพักกันแตกขึ้นแต่เมื่อคืนนี่ผู้บ่ ฝนหยุด พิษพายุยางิบ่ ทำให้มีรายได้กันค่ะ คึกคักคึกคักค่ะ ดังเขียวเพิ่นก็เอามาใหม่ๆเลยเด้อค่ะ
งาเอาหน่อยแท้
ไหวแล้ว